ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ดินหมัก มีไนโตรเจนเหนือกว่าดินผสมมันจริงเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ ทำไมดินหมักมันถึงดีกว่าดินผสม เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ถอดรองเท้าเลยดีกว่าเพื่อนๆเพราะ รองเท้ามันชอบไปพันสายนะ ดินหมักนะก่อนอื่นเราก็ต้องเอาดินมาหมักนะเพื่อนๆ เราใช้ดินเก่ามาหมักนะ ไปปลูกก็ได้แต่ว่าถ้าเราหมักเนี่ย มันจะเพิ่มไนโตรเจนให้ดิน เพราะอะไรมันถึงมีไนโตรเจนแล้วเราไปดูกันนะ เดี๋ยวไปดูวิธีผสมนะง่ายๆไม่ยาก ก่อนอื่นก็ต้องเอาดิน มาหมักก็เอาดินเก่านะ เพราะผักที่นี่ส่วนใหญ่จะใช้แต่ดินหมัก ใช้อยู่สามอย่างหลักๆเลยนะอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆ ปุ๋ยก็ปุ๋ยหมักพืชสดปุ๋ยปลาหมักดินหมักแค่นี้เอง ผักเราก็งามจนกินไม่ทันแล้วนะเพื่อนๆ ดูได้นะว่ามันจริงไหมเพราะว่าทุกคลิปที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ดินเราก็จะหมักนะ นี่จริงๆเอาไปปลูกก็ปลูกได้นะแต่เอามาหมักใหม่ดีกว่า เพิ่มไนโตรเจนให้ดิน ผักมันจะโตไวมาก อย่าเพิ่งเชื่อนะลองไปทำดูก่อนนะเพื่อนๆนะ เพราะทุกครั้งที่ผมปลูกผักเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้นะ อาจจะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะ แล้วแต่นะสไตล์ใครสไตล์มัน ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะอย่ามาต่อว่ากันนะ ยังมีอยู่เรื่อยๆนะต่อว่านะ ยังมีอยู่เรื่อยๆ ไม่จำเลยลูกค้า เพื่อนๆบางคนไม่ไม่จำเลย เข้ามาต่อว่าเข้ามาต่อว่าก็ไม่เป็นไร คนที่ทำคลิปแบบนี้มันมีเยอะ แล้วก็ ไปดูคนอื่นบ้างก็ได้เพื่อนๆคนที่ไม่ชอบนะ เข้ามาดูผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะเป็นทุกข์มากมากกว่าเป็นทุกข์เปล่าๆแล้วหาว่าผมพูดมากผมก็พูดแบบนี้แหละ มันจะมากได้ไงใช้ปากเดียวพูดนะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ติดตามจะเข้าใจนะเรา คุยกันสนุกสนุกนะ มีสาระบ้างไม่มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะมีสาระนะเพื่อนๆนะ ดินหมักเราก็ต้องใส่ดินนะ คลิปเดินบอกไม่รู้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ อ่าเดินอยู่ วันนี้แดดร่มลมตก ดูผักเรา แต่ดินเนี่ยไม่ได้หมักแต่ว่าใช้น้ำปลาหมัก ปุ๋ยหมักพืชสด ให้ปุ๋ยหมักพืชสดแค่สองรอบเองแล้วลดด้วยน้ำปลาหมักนะ งามแล้วจนกินไม่ทันแล้วนี่ โดนฝนไปหน่อยเหลืองเลยดินมันแฉะเลย นี่ ต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าดินหมักมันจะมีไนโตรเจนอยู่ระยะหนึ่งอะแล้วไนโตรเจนก็จะหมดไป เราก็จำเป็นต้องหมักใหม่ เพื่อเพิ่มไนโตรเจน แล้วปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ต้องไปใช้มันเพราะว่าที่นี่ไม่เคยใช้เคมีเลยนะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูที่มันร่วนขนาดไหน นี่ไว้รองก้น มันร่วนมากๆเลย เราปรุงดินเนี่ยเกือบจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรเยอะ เกินครึ่งกระบะนะ ถ้าไม่พูดอะไรมัน คนที่เขาต้องการฟังจะรู้เรื่องไหมนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่พูดอะไรเราอยู่เงียบๆเฉยๆอย่างเงี้ย มันเป็นมันไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะครบไปยังครบถ้วนหรือยัง เอาแค่นี้ก็พอนะประมาณสองกระสอบได้มั้งสองสามกระสอบ ผสมบ่อยๆผสมนานแล้วปุ๊บไอ้นั่นมันก็จะหมดไป ไนโตรเจน ไม่รู้เสียงจะเป็นไงบ้างนะเพื่อนๆบางทีเสียงหายไปก็มีต้องมาพากย์เสียง <laughs> ผมก็รำคาญสายตัวเองกันนะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละ นี่นะ อร่อย นี่เพื่อนๆลำลำนี่แหละไนโตรเจน เขาวิเคราะห์มาแล้วมีไนโตรเจน หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์จุดสาม เอาแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะ เฉพาะตัวนี้ ก็มีไนโตรเจนผักก็งามแล้วแล้วเรามาหมักนี่ เราใส่นี่ด้วยน้ำปลาหมัก น้ำปลาหมักก็มีไนโตรเจน มีเพื่อนๆบางคนถามว่าไม่มีน้ำปลาหมักได้ป่ะได้น้ำเปล่าก็ได้ แต่เรามีน้ำปลาหมักเราใส่น้ำปลาหมักถ้าไม่มีเราก็ใส่น้ำเปล่า หรือเพื่อนๆอยากจะดูน้ำเปล่าใส่ก็ทำได้นะแต่มีก็ใส่ปลาหมักดีกว่าเท่ากับเราเพิ่มไนโตรเจนให้ดินนะ นี่นะลำนะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะเพื่อนๆถ้าอยากให้ผักงามๆนะนี่แหละลำ ใส่จนพอใจอ่ะพอใจเท่าไหร่ก็ใส่ไปไม่มีข้อกำหนดแล้วไม่ต้องชั่งกิโล สองแล้วนะ ช่วงนี้ซื้อลำได้ถูกโลละยี่สิบเอง สามก็พอ เดี๋ยวลองคุยดูก่อนถ้าไม่พอค่อยเพิ่ม นี่แหละเพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมดินหมักมันดีกว่าดินผสมเพราะดินหมักเนี่ยมันจะเกิด เชื้อรามันจะมากินกากน้ำตาล แล้วมันก็จะเกิดเชื้อราแล้วเกิดขบวนการย่อยดินมันจะร้อนนิดๆพวกเชื้อโรคที่ไม่ดีมันจะตายหมดเหลือแต่เชื้อราสีขาว ผักจะชอบมากเชื้อราสีขาวไม่ว่าเป็นปุ๋ยหมักพืชสดหรือดินหมักนะผักจะโตไวมากๆเพื่อนๆไปดูคลิปได้ที่ทำที่ทำไปเนี่ยทุกครั้งเลยนะ ผักมันจะงามแบบ ถ้างามแล้วกินไม่ทันเลยเนี่ยดูแล้วกันนะนี่กินไม่ทันเลยนะเนี่ย นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะผสมยังไงนะ ถ้าดินเขามีความชื้นอยู่แล้วเราก็อย่าไปใส่น้ำเยอะนะเดี๋ยวมันจะแฉะ ถ้าเรามีน้ำปลาหมักเราก็ไม่ต้องใส่น้ำใช้น้ำปลาหมักแล้วก็กะเอานะ ดินประมาณครึ่งกระบะ น้ำปลาหมักเนี่ยลงไปแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน หนึ่งจุดห้า ลิตรประมาณครึ่งขวดนะ กากน้ำตาลก็ ประมาณเอาแก้วหนึ่งให้มันน้อยกว่าน้ำปลาน้ำปลาหมักหรือน้ำเปล่านะ แก้วกาแฟแก้วกาแฟใช้กะนะไม่มีอะไรต้องมาชั่งหรอกเสียเวลาแล้วมันดูเป็นวิชาการเกินไปถ้าเราไปชั่งกิโลนะ นี่ขนาดแดดร่มลมตกยังร้อนเลยเพื่อนๆถ้าเป็นกลางวันนี่ทำไม่ได้แล้วเนี่ย ราดไป ดูเหมือนจะน้อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราราดไปแล้วลองลองคุยดูก่อนนะ ว่ามันพอไหมถ้าไม่พอเราก็เติมน้ำปลาหมักหรือจะเติมน้ำเปล่าก็ได้ ก็คุยไม่มีอะไร คุยให้มันเข้ากันนะ ช้าๆชัดๆนะ มีบางคนบอกว่าพูดมากอย่าคิดว่าพูดมากเลยเราอธิบายให้มันละเอียดแค่นั้นเอง คนที่ไม่ชอบก็ อะไรมันก็ไม่ชอบมันก็จะติไปเรื่อย ไม่ทำคลิปก็คิดถึงเพื่อนๆนะไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยกับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทำได้ทุกคนนะลองทำดูนะไม่ยาก ง่ายมากๆเลยเฮ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าดินหมัก ดินหมักอินทรีย์ต่างกับดินหมักธรรมดายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ บางทีทำไปก็ต้อง คุยกันไปนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะ ไม่คุยก็ไม่ได้มันก็เหมือนกับหนังใบ้ใช่ไหม ทำทำไปแล้วก็ไม่พูดแล้วไปพากย์เสียงลง มันไม่ดีเหมือนกับเสียงในฟิล์มนะเพื่อนๆ พวกนี้มันจะย่อยยากนิดนึงเราก็เอาออกนะนี่ โอ้โหนี่ขนาดแดดร่มลมตกนี่เหงื่อยังหยดเลย มาอยู่ก้นกระถางนะนี่ อุ้ย ผมชอบแบบสะใจเลยเอาแบบจุกๆเลย เอาแบบผักนี่ร้องเลยว่าทำไมมันงามขนาดนี้ทำไมมันดีขนาดนี้เอาแบบนั้นเลยนะนี่นะ แต่ต้องเพิ่มน้ำ เดี๋ยวนะตอนนี้น้ำไม่ได้อยู่ใกล้ด้วยเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะ ได้มาแล้วน้ำเพื่อนๆน้ำนะตอนนี้น้ำเปล่านะ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนจะไม่เชื่อว่า น้ำเปล่าใช้ได้ เนี่ยตอนนี้เป็นน้ำเปล่าแล้ว แต่เดี๋ยวเราลองคุยดูก่อนว่ามันชื้นขนาดไหนมันแห้งขนาดไหน น่าจะใส่ได้หน่อยหนึ่งนะ ไม่ต้องเยอะนิดเดียวอุ๊ย พอเยอะไปเดี๋ยวมันจะแฉะนี่แหละพอละ ก็คุยอีกรอบหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะอธิบายนะเพื่อนๆว่า ทำไมผมไม่ใส่อะไรเยอะ เพราะว่า แค่นี้ก็น่าจะพอ ความชื้นเนี่ยน่าจะพอละ ไม่น่าจะต้องใส่น้ำแล้ว ถ้าเปียกไปมันจะแฉะ แฉะแล้วตอนนี้จะไม่เกิดอะไรเลยนะเพื่อนๆ ลืมไป มีอย่างที่จะใส่เพิ่ม แกบเผาแกบเผา เอามาใกล้ๆแล้วลืม ใส่ไม่ต้องเยอะนิดหน่อย กิ้งกือ กากาเอา ประโยชน์ของแกบเผาก็คือ จะไปช่วยเร่งราก ให้ผักเนี่ยมันออกรากไว ผมเอามาใกล้ๆแล้วลืมว่าจะใส่นะไม่ลืมแล้วนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะนิดหน่อยพอ มันจะเป็นไอ้นี่แกบนี่มันจะเป็น โพแทสเซียม มันจะช่วยเร่งราก เราก็อย่าไปใส่เยอะใส่เยอะเดี๋ยวจะมีปัญหา ถ้าไม่ใส่เลยก็ได้ ใส่สักหน่อยดีกว่า รากพืชมันจะได้ออกไวๆ โอ้โหร้อนมากๆเลยเพื่อนๆ ความชื้นน่าจะพอแล้วล่ะ ทุกทีก็ไม่เคยใส่นะแต่ใส่หน่อยก็จะดีกว่า เพราะเวลาเรา เราเพาะต้นอ่อนเนี่ยเราก็จะใส่แกบ แกบเผานะ ไม่ใช่แกบดิบนะแกบดิบผมไม่ใส่นะเพราะว่าแกบดิบเนี่ย กว่ามันจะย่อยใช้เวลาเป็นเดือน เราไม่มีเครื่องจักรเราก็ต้องใช้แรงงานนะเพื่อนๆ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย น่าจะพอแล้วเที่ยวนี้ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันนะจะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวคุยให้มันเรียบร้อยก่อน ว่าทำไมดินหมัก ดีกว่าดินผสม แม่มึงเบาๆหน่อย เดี๋ยวชามแตกเบาๆหน่อย โอ้ชามมาถึงนี่เลยล้างชาม อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนะ ว่า ดินหมักทำไมถึงดีกว่าดินผสมนะ เพราะว่าดินหมัก มันจะเกิดกระบวนการอะไรอ่ะย่อยตัวเอง โดยที่เชื้อรา ในอากาศมันจะลงมากินความหวานและกินลำมันก็จะเกิดการย่อย เกิดเชื้อราสีขาวคือดินหมัก แต่ถ้าดินผสม จะไม่มีอะไรเลยผสมเสร็จก็ใช้ได้เลย จะไม่มีราขาวเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ กากน้ำตาล ไม่ได้ใส่ลำเท่าที่ผมสังเกตนะเพราะว่าของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เอาเป็นว่าผลงานมันดีแล้วเพื่อนๆก็ไปลองทำดูละกันแล้วก็ ทำไมถึงไม่ใส่แกบดิบเพราะบางคนเขาหมักดินเนี่ยเขาใส่แกบดิบเขาจะหมักในกระสอบเป็นเดือนเพราะว่าแกบเนี่ยมันจะย่อยใช้เวลาย่อยประมาณสามสิบวัน แต่ของผมเนี่ย เจ็ดวันก็ไปใช้ได้แล้ววันที่สามที่สี่ก็จะมีราขาวขึ้นละ เราก็ไปใช้ได้ นี่นะเหตุผลว่าทำไม ดินหมัก เหนือกว่าดินผสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะ กากน้ำตาลนี่มันเป็นเคมีก็จริงเมื่อไหร่ที่มีราขาวลงมากิน กากน้ำตาลนะ กากน้ำตาลจะถูกย่อยเคมีจะหายไปเลยไม่มีเลยเชื่อไหมเพื่อนๆ ครบถ้วนนะกี่วันใช้ได้เจ็ดวันก็ไปใช้ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่เหมือนปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักมันร้อนบางทีต้องมีสิบกว่าวัน ถ้าเป็นปุ๋ยหมักเราหยิบบนๆไปใช้ถ้ามีราขาวแล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวสักสามสี่วันก็จะมีราขาวแล้ว ถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะ ดินหมักอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ใช่ดินผสมนะจะต่างกันนะดินผสมเขาจะ ใส่พวกอะไรอ่ะ น้ำหมัก แล้วก็อะไรที่เป็นสีแดงๆอ่ะน้ำแดงๆอ่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรสักอย่างแต่พวกเราผมไม่ไม่มีตรงนั้นเลยนะผมมีอยู่แค่นี้เองเนี่ย สามอย่าง ปลาหมักน้ำปลาหมักกากน้ำตาลลำ ถ้าไม่มีก็น้ำเปล่ากากน้ำตาลลำนี้ต้องมีนะกากน้ำตาลกับลำนี่ต้องมีน้ำ นะครบถ้วนนะครับ ครบนะ กี่วันใช้หมักยังไงทำไมดินหมักมันถึงดีกว่าดินผสมแล้วของเราอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สงสัยก็ถามมานะครับถามนะครับไม่ใช่ต่อว่านะ บล็อกไปหลายคนแล้วนะต่อว่านะเพราะว่า จะมาเปลี่ยนผมมาไม่ได้หรอกเพราะผมก็แนวเนี้ยสไตล์นี้ คุยไปเรื่อยแต่มีสาระนะถ้ามีสาระก็ไปใช้ไม่มีก็ไม่ต้องมาใช้แต่ไม่ต้องมาต่อว่ากัน บางทีดูคลิปนิดเดียวก็พูดละถามละต่อว่าละไม่ได้ดูคลิปเต็มๆคลิปเขา <laughs> นั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละ เราก็ต้องยอมรับล่ะคนมันก็มีหลายประเภทนะ คุณที่ไม่ชอบผมอ่ะก็ไปดูที่อื่นผ่านไปเลยจะมาบังคับให้ผมเปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนตัวเองคนที่ไม่ชอบนะแล้วจะแล้วจะพ้นทุกข์นะ แล้วก็ อ่าโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ คลิปต่อไปพบกันนะครับ คนซ่อมรถปลูกผัก